ประวัติมินนี่ภัณฑิรา ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะ อยากขอกำลังใจจากผู้ฟังและผู้ชมนะคะ คนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บอกเลยว่าวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับน้องมินนี่คนนี้นะคะ สวยตากลม หน้าคม น่ารักมากๆค่ะ น้องมินนี่นะคะ ปัจจุบันเป็นนักแสดงและนางแบบค่ะ อดีตเป็นนักแสดงในสังกัดของช่องเจ็ดสีนะคะ ปัจจุบันน้องเป็นนักแสดงอิสระค่ะ และเป็นที่รู้จักกันในชื่อบทบาทของเมษาจากละครเจ้าสาวช่างยนต์ค่ะ มินนี่เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีพี่น้องด้วยกัน สาม คนนะคะ โดยน้องมินนี่เนี่ยเป็นพี่สาวคนโตนะคะ จบการศึกษาจากระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว และปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ สาวน้อยน่ารักคนนี้นะคะ เข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดเวทียางโมเดลปี สองพันสิบห้า ค่ะ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และต่อมาได้เข้าเป็นนักแสดงสังกัดของช่องเจ็ดนะคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลงานละครเรื่องนางฟ้าเปื้อนฝุ่น บาปบริสุทธิ์ และเจ้าสาวช่างยนต์ค่ะ และได้ร่วมแสดงมิวสิกวิดีโอเพลงชิ้นแรกกับเพลงรักเธอให้น้อยลงของระดับดาวด้วยนะคะ ส่วนผลงานนะคะ ภาพยนตร์ที่ทำให้น้องเนี่ยได้มีชื่อเสียงเลยนะคะ ก็คือแสงกระสือนั่นเองค่ะ เป็นภาพยนตร์แนวดราม่านะคะ และภายหลังภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ และด้วยผลงานและหน้าตาของน้องมินนี่นะคะ ที่ทัชใจคนดูนะคะ ก็ทำให้มีผลงานซีรีส์มากมายออกมาละครสั้นต่างๆนานานะคะ รวมถึงภาพยนตร์ด้วยค่ะ ยังไงแล้วก็อย่าลืมไปส่องความน่ารักสดใสของน้องมินนี่กันที่ ไอ จี ตามด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ วิกิพีเดีย ด้วยค่ะ